พี จี แอนด์ พี Network หนึ่งในเครือบริษัทเพื่อสุขภาพที่ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับโลก การันตีจาก ดับเบิลยู คิว ซี ผู้นำด้านการค้นคว้าวิจัย เทคโนโลยีสินค้าที่มีคุณภาพ เราพร้อมที่จะทำให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรง และให้คุณก้าวสู่ธุรกิจที่มั่นคง กับทีมงานมืออาชีพ สิงห์เหนือ ติดต่อ พี จี แอนด์ พี Network โทร ศูนย์ ห้า สาม ห้า ห้า สี่ หนึ่ง แปด สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ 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 หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ดับเบิลยู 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 ดอท udmeesook ดอท คอม
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์โบทานิก้าธัญพืชสกัดอาหารห้าหมู่ ผลิตภัณฑ์ฟื้นคืนสุขภาพที่ยั่งยืน ด้วยวิธีธรรมชาติบำบัดโดย พี จี แอนด์ พี Network
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์น้ำมันรำข้าวและจมูกข้าว มาตรฐานเหรียญทองระดับโลก ราคาเพียงขวดละ สามร้อยห้าสิบ บาท โดย พี จี แอนด์ พี Network สนับสนุนโดย แก๊ส ผลิตภัณฑ์กล้วยสกัดชนิดแคปซูล สำหรับผู้ที่มีปัญหาระบบทางเดินอาหารและลำไส้ อาการอาหารไม่ย่อย ผลิตภัณฑ์คุณภาพ โดย พี จี แอนด์ พี Network
เอาละครับท่านผู้ชมครับนั่นคือทั้งหมดที่ท่านผู้ชมชม Healthy Club ครับสำหรับคนรักสุขภาพในวันนี้นะครับซึ่งเราจะพบกันเป็นประจำวัน
ในวันเสาร์นะคะแปดโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้าค่ะ ค่ะ และวันอาทิตย์บ่ายสามถึงบ่ายสี่โมงเย็นค่ะ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมวันจันทร์นะคะหนึ่งทุ่มถึง
พบกันครั้งหน้าวันนี้หมดเวลาครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ